พังคีบ่มีบุญ สตาบักอ้าย ขี้ฮ้ายปานท้าวพังคี ได้เกิดฮ่วมชาติคนดี แต่บ่มีสิทธิ์ได้ใจ ผลาบ่ฮอด ฮักจอดบ่ถึง ย้อนมาสาไป ได้แอบฮักน้องนางไอ ใจอ้ายเฮ็ดได้เท่านั้น ให้ฮักให้ฝัน เจ้านั้นไปฮอดจอดฟ้า เอาใจซอยเด้อน้องหล้า สมหาสู่แนวสู่อัน ฮักเจ้าปานใด สิบอกหัวใจ ให้กลับหลังหัน บ่เอาฮักบักอ้ายนั้น ไปเปื้อนไปแปดหัวใจ พังคี ชาตินี้คงบ่มีบุญ ได้บายได้กอดได้สูน สองแก้มจูนพูนของน้องนางไอ ได้จอบได้แนม ได้หลอยได้ฮักกะคักแล้วใจ บ่คิดไปญาติของไผ แม่นต้องเฮ็ดใจ จนตายชาตินี้ สตาใจอ้าย ถึงสิบ่มีสิทธิ์ฝัน ชาติใดกะอย่าหัวมัน สิถ้าเจ้าเด้อคนดี ยังยืนขาเดียว ว่าหมดหัวใจบักอ้ายพังคี ยังฮักแต่เจ้าอีหลี พังคีบ่แพ้ผู้ใด ฮักเจ้าเบิดคักหัวใจ แม่นว่าชาตินี้ ถึงอ้ายพังคี สิบ่มีบุญ พังคีบ่มีบุญ ส่งความสุข มอบกำลังใจให้ทุกคนมีความสุขมากๆ กับบรรยากาศธรรมชาติครึ้มฟ้าครึ้มฝน ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ บรรยากาศ